เรามาถึงตลาดโยบุโกะที่เมืองคาราสึแล้วนะคะ ในเช้าวันอาทิตย์นี้ นี่คณะพวกเรา
โอ้ยสวยงาม งาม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 
ทุกคนพึงพอใจ หลังจากนั่งรถจากฮากาตะมานะคะ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้ เราก็มาถึง
อ่าตลาดเช้ายูโบโกะหรือยูโบโกะ
โยบุโกะอ่า
อ่า อ่ายูโบโกะ Morning Market
อ่า อ่า ซึ่งอยู่ในนี้ ถนนทั้งสายนะคะ
อือฮึอือฮึ
เป็นตลาดเช้า เอ่อ ตลาดนี้อยู่ใน เมือง คาราสึ
คาราสึ
จังหวัดซากะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
อะไรที่เขามีเขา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 ขึ้นชื่อที่นี่
ปลาหมึกใส
อ่าปลาหมึกใช่ไหมปลาหมึกสายเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
อ่าฮะ
ถ้าเราเจอเราจะถ่ายคลิปไว้ให้ท่านได้ดูกับเราด้วย แต่ชิมเนี่ยเราคงต้องชิมเองนะ เราจะบอกอีกทีนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ตอนนี้เราเข้าตลาดกันก่อน ตอนนี้เดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ด้านในนี้ก็จะมีทั้งอาหาร อาหารทะเลทั้งสดและแห้ง ของแห้งอันนี้เป็น อ่า นี่อันนี้ปลาหมึกย่างหอมเลยค่ะ ถ้ากล้องบันทึกกลิ่นได้นี่ ทุกคนจะต้องแล่นมาที่นี่เหมือนเราแน่ๆเลย นี่นะคะ เขาให้เราชิมปลาหมึกแห้งอันนี้ไปแล้วค่ะ อร่อยดีนะคะ ปลาหมึกแห้งแต่ว่าไม่เหนียวมาก ไม่แห้งมาก เค็มๆหวานๆ อืม ปลาหมึกใส ร้านปลาหมึกใส อืม อันนี้น่าจะเป็น จะเป็นเครื่องเคียงอะเนาะ อืม ตอนนี้เราเดินเข้ามาในๆแล้วล่ะค่ะ
อือหือ
เป็นไงคะ หลังจากชิม ชิมอะไรกันไปบ้างเนี่ย
อ่าปลาเมื่อกี้นี่ชิมปลาไปอร่อยปลาหมึก
ชิมอะไรไปบ้าง อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยมาก
เราก็หมายตาไว้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คบิลเนาะ อืม พรรคพวกเราหายไปไหนกันแล้วเนี่ย สงสัยจะไปแวะชิมอยู่ตามร้านต่างๆ ใครมา ใครมาฟุกุโอกะ มาเที่ยวเมืองนี้บ้างนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ถ้วยชามมือสองอันนี้นะคะ ฝากน้องปุ่น ปุ่นเราจะต้องมีโอกาสได้มาเดินตรงนี้ด้วยกันนะปุ่นนะ นะคะ ผ่านร้านนี้ขออนุญาตนะ Thank you. คุณเขาให้ลองนะคะ อร่อย
กระโต
แล้วเราก็ซื้อกันไปคนละชุด
คนละ
สามถุงพันเยน
สามถุง
นี่นะคะ สามถุงพันเยน
พันเยน
เอาไป
แก้มเบียร์
โอเค คนแวะกินหอยร้านนี้กันเยอะเลยค่ะ เราก็ต้องพิสูจน์กันหน่อยแล้วนะ ตอนนี้ ตอนนี้สมาคมชมดาวก็มาชมหอยกันอยู่นะคะ รสชาติเป็นยังไงคะพี่เสม
อร่อย
อร่อย อันนี้คือ
แต่ว่าไม่แซ่บ
ไม่แซ่บ
ไม่แซ่บเหมือนบ้านเรา
แต่ อาจจะสด
สด
แต่ไม่แซ่บเพราะคน
ไม่แซ่บ
สดแต่ไม่แซ่บ
ญี่ปุ่น เป็นไงคะอาจารย์ชาว
มันมันไม่ใช่ซีฟู้ด
เออ
อืมเออมันอ๋อมันไม่มีน้ำจิ้ม
มันมันจะเป็นย่างซีอิ๊วใช่ไหมคะพี่นิด
อืมอืม
อ่า เขากินกันแนวนี้ใช่ไหมคะที่นี่ส่วนใหญ่
โอเคแต่มันสดดี
เออ อ่ะ ไป เพื่อนกินก่อน เพื่อนกินก่อน เดี๋ยวจะถ่าย
โอ้ร้อน
ร้อนงั้นวางก่อน
ร้อน
อันนี้เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันนะคะ
ร้อน
กินปลาหมึกก่อนค่ะกินปลาหมึกก่อน
กินปลาหมึก
ไม่มีปัญหา
อืม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรให้น้องกันนะ
เราเตรียม เราเตรียมจะกินสตรอเบอรี่ปิดท้าย
ไม่มีใครสนกุ้งเลย
ของคาวก็ยังนัวเนียกันอยู่นะคะ สตรอเบอรี่แกงกล่องนี้
โอ้ยแกะไม่ออก
สองร้อยห้าสิบเยน แต่ถ้าซื้อในเมืองก็สี่ร้อยเยน
หืม หมึก มันแกะไม่ออกมันติดกันนะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้ชิ้นมันใหญ่
นะคะ คณะของพวกเรานะคะ อันนั้นก็คือต้นวิสเทเรียเก่าแก่ ต้นใหญ่มากเลย แผ่กิ่งก้านคลุมทั่วบริเวณ ตามป้ายบอกว่าอายุ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีแล้ว เสียดายที่เราไม่ได้มาในเวลาที่เขาออกดอก และนี่คือปราสาทคาราสึ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แหม่ไปหลงกันตรงโน้น
ใช่ มันเหมือนภูเขาที่เมื่อวานเนี้ยที่เราลงไปถ่ายรูปกันอะ
เออ
แล้วคิดว่าเหมือนข้างบนเหมือนจะต้องมีที่ราบเลยเนาะ นี่ คาราสึ เมื่อเช้าเราไปแวะตลาดปลาโยบุโกะ ไม่รู้ตรงไหนเหมือนกัน แต่ตอนนี้ถ้าใครมาคาราสึก็จะมาที่นี่ด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่สวยมากครับ
อ่าอีกที่หนึ่ง ที่นี่คือ
วิวดีอากาศดีลมดี
อืมอืม ลม ลมดีนะ
ลมดี
ปราสาท
น่านอนสักพัก
ลุงโอไปมานอนตรงไหนแล้ว ปราสาทคาราสึนะคะ แวะร้านซูชิ
หรือไปต่อ
แวะมาแล้ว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 แต่ไม่ใช่ของเรานะคะ วิ่งผ่านไปแล้ว bye bye ของเรามาสี่จานนะคะ
เนี่ย
มากินซูชิสายพานต้นตำรับที่
เอ๊ะมันไม่ขึ้น เอาหรือใครเอาใครมีทักษะ
เมืองทาเคโอะ
เดี๋ยวลองดู
เอาละค่ะ หิวกันหน้ามืดตาลาย
เนี่ยมันไม่ได้
เออชุดหนึ่งเลย
ตัวนี้ตัวนี้ก็ประชุมเครียด ตัวนั้นได้
หลังจากหิวกันมานะคะ เพราะว่ากว่าเราจะได้กินก็บ่ายสองกว่า อาหารถูกใจเราค่ะ และที่สำคัญราคาไม่แพงเลยนะคะ หารกันแล้วนะคนละพันกว่าเยนเอง พออิ่มท้องแล้วนะคะ อดีตนักการศึกษาก็ต้องทำงานซะหน่อยนะคะ เรามาที่นี่ปักหมุดมาเลยนะคะ ห้องสมุดทาเคโอะ ต้องบอกว่าเป็นห้องสมุดในฝันของนักอ่านจริงๆเลยนะคะ ดูสิคะเนี่ย มีร้านกาแฟสตาร์บัคอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ห้องสมุดไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปค่ะ รูปที่ได้มามาจากอินเทอร์เน็ต มีโอกาสขึ้นมายืนบนชั้นสองตรงเนี้ยนะคะ แล้วมองลงไปด้านล่าง คงมีโอกาสได้มาที่นี่อีกนะคะ เมืองทาเคโอะ พี่นิกกับพี่เสม นุช พี่ภัยยังกินอาหารญี่ปุ่นไม่สะใจนะคะ ตอนเย็นก็มาทานอาหารกันที่ร้านอาหารที่ คนขับของเราแนะนำนะคะ
นี้ หลังจากเราไปใช้ชีวิตของ
ส่วนเราก็เข้าที่พักกันสักทีละค่ะ
นางเอกในทุ่งหญ้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กลางเมือง โรงแรมเราชื่อคอมฟอร์ต เราอยู่ตรงข้ามสถานีฮากาตะ station เลยค่ะเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ นอนก่อนละค่ะคืนนี้